สวัสดียามสายนะเจ้าวันนี้อันพามาดูพี่ๆแล้วก็พ่อลุงนะเจ้ามาขุดแมงมันกันแหมแล้วนะเจ้ามันก็เป็นวิธีไทยบ้านเนาะหาแนวอยู่แนวกินนะเจ้าอ่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลไข่แมงมันนะเจ้าไข่มดแดงนะเจ้าไข่มดแดงก็สอยเอาปลายไม้แล้วไข่แมงมันก็ขุดลงไปในดินเพราะแมงมันเป็นมดดินนะเจ้าวันนี้บังเอิญมาขุดตรงสวนดอกดาวเรืองนะเจ้าความบันเทิงจึงบังเกิดนะเจ้า บ่ได้สนพี่ๆขุดแมงมันเลยนะเจ้าสนดอกไม้แล้วมันงามเจริญหูเจริญตาค่ะนะเหลืองฮะเหลืองห้ำนะเจ้ามันบ่ได้มียอมเดียวอ่ะมันเป็นสวนใหญ่เลยนะเจ้าไปไปดูพี่ๆขุดแมงมันกันเนาะ
เก็บไปยังละกินน้ำให้กันเป็นไงอ่ะคุยอ่ะ เอาห่างไม่ออกเนี่ย
โอ้
โอ้โห
บุโผ
โอ้มันก็ซัก
บุโผพาข้าตอนผ่านป้าย
อันไอ้เจ้าก็ยังว่าหันแหล่มันอยู่อีหยัง
นี่นี่นะอันนี้ยำเนี่ย
มันเกี่ยวอันหางมันแต่โลก
หน่วยปิ้งน้ำแข็งปิ้งมาก็ได้แล้วก็
ฮะ
หน่วยไปซื้อน้ำแข็งปิ้งมาก็ได้แล้วก็
ที่เราแข็งนะ
ไอติมด้วยอ่ะ
รถผีแล้วอุ่นแล้วก็
ไอติมด้วย
ของเสียมาอัดกินนี่ ของเสียได้
พักเที่ยงกินข้าวแล้วมาต่อกันครึ่งหลังนะคะหลุมโน้นบ่มีนะหลุมโน้นบ่มีแมงย้ายมงนะคะ เจอพิกัดแล้วเจอแม่มันแล้ว
อันนี้ของโฮจีเลยดู เจ้าบอกคุดผิดอะไร เอาเนาะ
เอาฮูจี อันนี้ ห้องฮูจีในหูของแพทนี่ เห็นไหม ผู้เชี่ยวชาญนักธรณีวิทยา หันแม่มันหันกับฮูจี
เนี่ยใครนะ
เงียบไข่มานะ
ตรงอันตรงตั้งต้องตั้งแต่ตั้งต้อง เดียวกันนะพูดกับโหมันเหินนี่นะ
เนี่ยเงียบไข่มาไหมเนี่ยฮะ
ฮะ
แม่นแม่นแม่น
เออแม่นละแม่น
เงียบไข่มานะ
ตรงตั้งต้องมันอะ
มันโผล่กันกัน มันโผล่กันเถอะ ที่มีสองหลุมกะสองโพงกะ
มันสองลุงก็นั่นน่ะเนี่ยเนี่ย
ว่าโล่นโพงกะไข่ออกมานี่ โก้งกันเต้า นี่เหรอกะ
ถ้ามันสองหูคงมากันฮะล่ะ กุ้งกันนะกะ ก็อันอันตอนมันอาหารมันมันมันตักหมนแต่พอแจ่มจันอะ
<laughs>
แล้วมาแข็งนี่ก็เปื่อย จุดผูกกัน
นั่นมันไข่มันแล้วกันน่ะ
หน้าขาวๆน่ะ
มันมีเต้งกะตา
เออมันตันไอ้นั่นเตอ
กว่าหน้ากระเต้งมันน่ะ
มันถึงหูเตอ
ฮะ
เงียบมันก็
เงียบมัน อ่ะตัดก่อนเงียบอ่ะ
เอามาลอย
ไหน
อุปกรณ์
หันปากเขาหันเขาเนี่ยเขาเอาปากตักแกงวัดไงไง
เออก็น่ากัน
เนี่ยปากแน่กัน เอ้ย ชวนนะตากล้องก็ปวดตากล้องเลย
โอ
เออนั่นเนาะ
้มีแต่เงียบ
ฮะ
อันนี้เป็นเงียบกะ
อืมเขายังหันไข่
โอ้มันบัดตัวอันนี้
ได้เขาเขาเอามันออกมาก่อนเนาะ เอามันต้านไข่ตัวเนาะ
อืมเป้ง
หรือมันหรือว่ามันตึ้มหมี
อัน มัน
อันนี้บ่เต้งอันนี้เป็นเงียบ
มันบัดถึงพงไข่มันเจอก้า
กะมีพ่องไข่อยู่กะ
โอ้เท่า
โอ้แต่ก็เป็นลือเป็นจั่นอยู่นะเนี่ย
นี่ไข่น้อย
เป็นเงียบ
มันมันเหมือนกันเต้งตัวกะเขาตักเอาเขามันออกก่อนกะ
แต่ว่าหัว
ได้
แต่
ประมาณ
ก็
ว่าอันนี้มันเต้งนะ
กะ
เจ้า
เป็นบางหลุมนะคะ
อ๋อ
เนี่ยผมมีไข่นะ
นะอย่างนี้กะตัว
มีไข่เงียบ
นะ
แบบว่านะเพื่อนเนาะ ก็ ว่าก็สามอันโหเงียบทั้งนั้น
จริง เงียบ
เงียบหมด
อืม โอ้โหผมจะว่ามันนักนะไข่
โอ้
นักกะเนี่ยเนี่ยเหรอ
มันน้อยอยู่ฮะ ไข่น้อย ไข่น้อย
ก้อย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 
ก็มาถึงมีไข่อะ
มันต้องโบกๆอยู่ฮะไอ้
อันแต่ว่ายังสามโพงก่อนเนาะมาได้
ตั้งลมอ่ะ
เนาะ
โอ้โหใหญ่ๆก่อนนะ
ก้อย ก้อยเต้าอ่ะ
ไข่มันแก่นน้อยฮะ
ได้แมงไว้เนี่ย
ในถุงอ่ะถุงเขาเข้าอ่ะ
มีตำเมา มันอีกอ่ะ มือว่า
นี่ก็เลยไปจ้ารู้
นี่ก็มีไข่อ่ะ
แต่เงียบมันได้อ่ะ
ไข่ไข่น้อย ดูโอ้ใหญ่ๆอ่ะ
มัน มันต้องจะมีเห็นสักปีก็เด่นว่า
เก่งว่ะ มันมันอย่างเดียวกันว่า
เงียบ เงียบเงียบถ้าเป็นมดส้มเนี่ยท่อหมอขนาดต่ำ
จำ แมงนี่ก็ได้จอมก็แกงอ่ะเหรอ
ถ้าเป็นมดส้มนี่ต่ำมะ มะนาละ นั่น ตามปากมันทันสมัยหลอกยาวเยอะอะไรเอาว่าเยอะกะ
อือโป่งไปโป่งเหงาแล้วมันเต้งนี่มัน โลดน้ำคู่โลดอ่ะ
เอา เอาจ้อหามาเบ้นจ้อตะบนหาแม่ เอา ขวางไม่ขวางเงา เต็มถังนี่นะแต่แล้วนะอือบัดเจ้งว่ะ
ขี้ดินมันก็เป็นอย่างแอ่เลย
วันหน้าก็เอาไปห้างมาในขี้ดินนะขี้นะก็
เนี่ย
อืม
รัง
นี่ก็
รังแมงมันรังแมงมัน
ลองมัน
รอไอ้คูเซ็ตก็เดียวเฮาก็จะไปทะลองแมงมันด้วยกันนะเจ้าข้างแฮมน้อยนึงนะเจ้า ห้างนี่มีกระแยบนะเจ้าไข่เต้งบ่มีเลยนะเจ้าก็บ่ถือได้ว่าได้ฟาวนะเจ้าได้อยู่นะเจ้าแต่ได้แยบนะเจ้าเป็นไข่ตัวน้อยๆนะ อ่าอันก็เทใส่ลงไปนะใกล้หมดแล้วเนาะ ไปไปทะลองไข่แมงมันด้วยกัน เนี่ยเขาเป็นเงียบเขาสว่าหมด <laughs> ไม่มาด้วยสักคนเลยพอเป็นเงียบอ่ะ
เอาเอามันเลิกให้หน่อย
ฮะ
มันเลิกให้หน่อย ว่าอยู่ตรงหลุมอะ
ฮะ ไปตำบลอีก
ไอ้ตัว
<laughs> สามกิโลเป็นอย่างน้อย ที่ดิน
ลุงตำนอนลุงจะตำนอน
อ่ะ อ่ะ
เต็งเต็งนั่นเต็ง นักกิน
อ๋อย อ๋อย บ่ต้องยัง เป็นเงียบมัน นักอยู่เนอะ ได้อยู่คนละจอมอ่ะ มันเต้นมันก็บ่ถึง นะเป็นเงียบนะเนี่ยเอาสงบ
เอ้า
ขัน
นี่มันนะ
อ่ะ
ร้อนยาวที่แท้
เยอะ ดีนะมันนิ่มนักอ่ะ
แต่แต่แต่ที่พูดเท่านั้นนะฮะไหลออกมาขนาดที่ไปพูดน่ะ
ฮะ
แต่ที่เป็นพูดข้างฮะ
ใหญ่จะได้ตักตาก็ได้ มันใส่เลยกะ
เออที่นี่มันพูดละหนีละ
คุณอยู่
หน้าบ่
เอาได้กินละแกงก็ได้ละเดี๋ยวนี้จอมแล้วพอจบข่าว จบข่าวพักค่ำ อันนี้อ่ะผลยาลำไยเหรอ
ส้มทุกวัน นี่นักหน่อย
อันนั้นมันขี้เหงื่อออกเข่งๆ
อ่านี่ใช้ได้จอมให้เรียบร้อย <laughs> ไอ้ยาน้อยจอมมึงเห็นน้ำเดียวแล้ว นั่งอยู่แล้วเนี่ย
นักกะคือแม่มึงใส่อันขี้เหงื่อคนเดียวมันเหรอ
อ่า มันนี่ยังได้ละมันยกจะจมอ่ะ
เนี่ยมันเป็นใส่ กายเหนียวๆจะยับผงให้ละ <laughs> นี่มันเป็นไส้โอ้ยเฮ้ย อ๋อแม่มันใส่คนเดียวมั้ย
โอ้กิโลนะเนี่ย
เออ ติ้วเอาเอาน้ำมายัดก่อนไปบีบมันเนอะ ไปบีบมันแม่มันใส่พอมันพอมันแห้งก่อน พอมันแห้งพอมันยัดก็ใส่ออกเอามันเอ๊ะ เนี่ยมันเป็นไส้แม่มันใส่คนเดียว